ทำหมูทอด เฮ็ดหมูทอด เฮ็ดให้กิน ให้ลูกให้เมียกิน วิธีทำกับข้าวไม่ต้องไปอะไรมากนะครับ เฮ็ดง่ายๆ เอาเลย ทำง่ายๆ สูตร อันนี้ก็หมูหมักไว้แล้วนี่ หมักไว้แล้ว เจียวกระเทียม อันดับแรกเลย หน้าตาอาจจะดูเหมือนทำกับข้าวไม่เป็นหรอก เมียบอกว่าหน้าตาผมอะน่า นี่นะฮะ ปาด นี่ ดูหน้าตา เจียวกระเทียมแล้วก็โรยรสดีไว้หน่อยนึงนะครับ เพื่อที่ให้รสชาติมันกลมกล่อม ไม่ต้องโรยเยอะนะ โรยหน่อยเดียว เพื่อที่เวลาเรากินกับหมูนะครับ รสชาติมันจะเข้าไปในกระเทียม หน้าตาแบบนี้ก็ทำกับข้าวเป็นนะครับ มา เดี๋ยวเราลงมือทอดหมูต่อ คันเฮาเฮ็ดกับข้าวบ่เป็นนะ เฮ็ดหยังก็บ่เป็นเลย ทำเป็นแต่นี่ นี่ หมูทอดนะทีนี้
สอง
เมื่อกี้เราเจียวกระเทียมเรียบร้อยแล้ว มา เราทำการทอดหมูนะครับ เอาลงเลยครับ ทีเดียวเลยครับ ลงทีเดียวเลย ถ้าคันบ่เอาลงทีเดียวนะ มันบ่สุกพร้อมกัน แล้วก็รสชาติมันสิแตกต่างกันนำ เพราะมันสิเป็นน้ำมันเก่าน้ำมันใหม่นะครับ เราต้องลงทีเดียว ลงไปได้นี่ ปล่อย ต้องเบิ่งดีๆนะครับ ต้องหมุนกระทะจังซี่นี่ หมุนซ้ายหมุนขวานำ มันเป็นสูตร นี่ มันต้องหมุนจังซี่ คันบ่หมุนนี่ว่าแล้วเลย บ่แซ่บ มันต้องหมุนนี่ ต้องหมุนซ้ายหมุนขวานี่ เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา ใส่เกียร์ลงทางเกียร์ หอมครับ เดี๋ยวไปรอเบิ่งตอนสุกเด้อพ่อแม่พี่น้อง ถ้ารอเบิ่งตอนสุกเด้อบัดเด้อ นี่สูตรน้ำจิ้มเด้อบัดนี้ น้ำจิ้มที่เฮ็ดกินกับหมูทอดนี่เด้อ บ่แม่นน้ำจิ้มแจ่วเด้พี่น้อง น้ำจิ้มซีฟู้ด เชื่อข่อย เด็ด ตำ ตำคือจั่งตำนั่นน่ะ เฮ็ดหน้านำ ยามตำ ตำแฮงๆ ตำแฮงๆ เพิ่นจับหัวไว้แล้ว เพิ่นว่าเสียแล้วว่า เดี๋ยวใส่กระเทียม เทียมใส่ไม่ต้องเยอะนะครับ สองหัวพอ เพราะว่าเราไม่กินกระเทียม เรากินน้ำจิ้ม กินน้ำจิ้ม ใส่เลย ค่อยๆ ตำเด้อพี่น้อง ทีแรกค่อยๆ ตำ แคะ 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 เอาออกดีๆ แล้วก็ตำ ยามสิแล้ว ตำแฮงๆ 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 คนซุกหัวไว้ <laughs> เดี๋ยว มันสิปรุงรสได้แบบนี้ มันตำแล้ว <laughs> เดี๋ยว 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 ปรุงรสครับ มะนาว จวด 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 มะนาวนี่สูตรผมใส่ลูกเดียวพอ น้ำปลา ทิพรส เดี๋ยวแช่ให้มันขึ้น ชูรส 1 ช้อนพอ น้ำตาล พอ น้ำเปล่า นิดเดียวนะครับ
หมูไหม้
นี่นะครับ ต้องทอดให้มันได้สีแบบนี้นะครับ ประมาณ 30 นาทีนะครับ พอ ทิ้ง ปั๊บ ใส่กระดาษก่อนนะครับ ให้มันทำการซับน้ำมัน เพราะว่าเป็นน้ำมันธัญพืช พอกินแล้วเนี่ยมันจะอ้วน มาถ่ายดูใกล้ๆดิ เป็นหน้าตายังไง หันขวางดิ เออ อย่างงี้นี่ ถ่ายไว้อย่างงี้ โอ้ พนักงานถือกล้องกูนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะแบบ